สวัสดีวันพระค่ะทุกคน วันนี้วันพระใหญ่ 15 ค่ำเดือน 7 นี่แหละ คันท่องมาบ่ผิด <laughs> มื้อนี้วันวิสาขบูชาค่ะ อาม ฉันได้ดอกบัวมาบูชาพระ <laughs> ได้ดอกบัวมาบูชาพระ ขออนุญาต ดอกไม้บูชาพระค่ะ มันอันแจกันมันอันน้อย กะสิใส่เป็น เชฟ เออ พี่น้อง เอากะวางข้างเอา เป็นดอกไม้บูชาพระ มันเสียบลงแจกันนำกันบ่ได้ มันอันใหญ่ ดอกไม้มันใหญ่ มันต้องตัด เอาก็วางไว้ตรงนี้ก็ได้ ถือว่าเป็นการบูชาพระแล้ว เอา ให้พี่น้องได้บุญได้กุศลนำกันเด้อค่ะ วันนี้วันวิสาขบูชาวันพระใหญ่นะคะ พี่น้อง ไหว้พระนำกัน แล้วก็ได้บุญนำกันหลายๆ เด้อจ้า